ว่าไม่มาที่นี่ มันขึ้นอยู่ที่เรา ว่าจะพาเจ้ามาเมื่อไหร่ และในตอนนี้ เจ้าจะอยากมา หรือว่าไม่อยากมา แต่เจ้าก็มาเหยียบย่ำยืนอยู่บนผืนแผ่นดินสักเชียงแสนแล้วเรวดี
วีรเสน รอก่อน
จะหนีแล้วพระบาท
เดินทั้งคืนเหมือนกันนะ
ไม่ช้าแล้วนะ
ให้เขารับรางวัลเถอะ เอาไปซื้อนมให้ลูกกิน
หรือนม
ลูกนกลูกนก นกหัวจุก
ลูกชายนั่นแหละ
ปากดี
ลูกนกเป็นผู้ชาย
มองอะไร
มาที่เนี่ยเดี๋ยวก็ได้คนหรอก <laughs>
นกเหรอ
โอ้ วีรเสน
นกไหนลูก
เราไม่ใช่ผักใช่ปลา ที่ท่านจะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้ แต่บอกว่าเรามีคู่หมั้นอยู่แล้ว ยังจะหน้าด้าน กักขะข้าเรามาที่นี่อีก จำเอาไว้นะวีรเสน ต่อให้โลกทั้งโลกนี้นะ มีผู้ชาย คือท่านเพียงคนเดียว เราเรวดีคนนี้ ก็ไม่มีวันเอาคนอย่างท่านมาทำพันเด็ดขาด
มันช่างแตกต่างตรงกันข้ามกับข้ายิ่งนัก ต่อให้โลกนี้ มีหญิง ที่หน้าตาสวยเป็นร้อยเป็นพัน ข้าวีรเสน ก็ไม่ปรารถนา เพราะว่าข้าวีรเสนนั้น ปรารถนา ที่จะสืบพันธุ์กับเจ้าเพียงคนเดียวและในตอนนี้ด้วย
อีโรคจิต
หัดขา
ไอ้มักง่าย มันจะไม่เปลี่ยนนามสกุลเลยไง
ง่ายดี
โถตายแล้วเสด็จพี่ทำอะไรเนี่ยเบคะ
มาห้ามพี่ไว้ทำไมสร้อยมาก
เสด็จพี่ทำแบบนี้นี่เป็นอายหมู่อมาตย์ราชมนตรีบ้างเลยเหรอเบคะ
ทำไมอ่ะ ก็ที่นี่มันเป็นเมืองของพี่ พี่จะทำอะไรก็ได้ ใครมันจะมาว่าอะไรพี่
ไม่มีหรอกชอบ
เสด็จพี่หม่อมฉันรู้ไหมคะว่าเป็นเมืองของเสด็จพี่เสด็จพี่จะทำอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ตรงนี้
ก็นางปากดีเนี่ย พี่จะสอนให้นางรู้จะทำให้นางรู้ไง ว่าความกักขระที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ช้าก่อนไหมคะ เสด็จพี่ใช้กำลังกับนางแบบเนี้ย นางก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาเอางี้ก็แล้วกันไหมคะ
ตกใจเหรอ ยังไม่ชินอีกเหรอ
ชินอะไรเล่า
ไม่ชินกิน
ถ้าคู่บ้านเรายังไม่เคยมากอดเราแบบนี้เลยนะจะบอกให้
ที่ไม่ชินยังไม่ชินกิน
เสด็จพี่ให้เกียรตินางบ้างเอางี้ก็แล้วกัน
คนปะเนี่ย
เสด็จพี่น่ะรักนางจริงๆไหมเพคะ
ถ้าพี่ไม่รัก พี่จะทำแบบนี้เหรอไซมาส
ที่สุด
ถ้าหากว่าเสด็จพี่รักนางจริงๆเอางี้ก็แล้วกันไหมคะเดี๋ยวผมฉันสร้อยม่านเนี่ยจะเป็นแม่สื่อ ให้เสด็จพี่ดีไหมเพคะ
ซอยมาน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่จะได้กัน
อ๋อ
ตรงไปป่ะ
จะได้คุยกัน
อ๋อ
จะได้คุยกันเป็นการส่วนตัวสักที
กูอยากรู้จังเลยถ้าได้กันนะ
เสด็จพี่ใจร้อนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเบคะ คืนนี้ ยามสองเสด็จพี่เตรียมเนื้อเตรียมตัวไปหาเรวดีที่ห้องยังไงหม่อมฉันสัญญาว่าเรวดีเนี่ยต้องรักเสด็จพี่อย่างแน่นอนเบคะ
ตั้งยามสอง
ทำไมล่ะเบคะ
ใครมันจะไปรอไหวล่ะ
เอ้านานไปเหรอ
ยามสองก็ยามสอง
คะ
อย่าทำให้พี่ต้องผิดหวังกันแล้วกัน
หม่อมฉันสัญญาเบคะ เรวดีไปพักกับเรานะ
สวัสดีครับ
เอาก็ลำบาก
ขอบคุณมากนะครับ
อะไรนะ
ปล่อยมันผ่านไปถือว่าเป็นเกล็ดลอย
องค์หญิงยามสองให้สัญญา
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
เจอกันให้สัญญายามสอง กูอยากรู้
มึงเป็นคนที่ไหนเนี่ย
โอ้ถ้าได้กันนะ
อะไร
ไอ้ลูกออกมาไม่เอ๋อเลยเหรอ
กินขี้ตัวเอง
ไม่ไปหาคนอื่น เป็นไงล่ะฝ่าบาทสุดยอดทำไมต้องถามไม่ได้